English for Kids for สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เรามาเริ่มกันที่ตัววกันก่อนนะคะเด็กๆเ,เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าจะเป็นคำศัพท์อะไร Why Yo Yo ลูกดิ่ง Why Yo Yo ลูกดิ่งเด็กๆลองอ่านตามพี่เต่าทองนะคะ Why โยโยลูกดิ <Look ding. S 3> <Why? S 1> ่ง Why โยโยลูกดิ่งเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปพี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเขียนตัว Y กันนะคะเด็กๆลองเขียนตามพี่เต่าทองดูนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอักษรตัวอะไรนะเด็กๆช่วยบอกพี่เต่าทองหน่อยสิคะใช่แล้วค่ะตัว Z นั่นเองเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าจะเป็นคำศัพท์อะไรนะคะเด็กๆ Z Zoo สวนสัตว์ Z z o สวนสัตว์เด็กๆลองอ่านตามพี่เต่าทองนะคะ Z <ou. S 1> zoo <ou. S 2> สวนสัตว <Z ou. S 2> ์ Z zoo สวนสัตว์เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปพี่เต่าทองจะพาเด็กๆไปเขียนตัว Z กันนะคะ เด็กๆลองเขียนตามพี่เต่าทองดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้ฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวอักษรไปเรียบร้อยแล้วเด็กๆอ่านตามและเขียนตามพี่เต่าทองกันได้ใช่ไหมคะแล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนตัวอักษรเพื่อทบทวนกันด้วยนะคะจะได้เก่งเหมือนพี่เต่าทองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย